สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะคะนะเจอกันเช่นเคยที่โกดังบางนานะคะ พี่ๆขารถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนแคปิตอลหรือว่า rdd Car Center นั่นเองนะคะ พี่ซื้อสดไม่มี VAT นะคะ พี่เช็คประวัติได้เลย แล้วก็ไมล์แท้ทุกคันนะคะ พี่ขาเข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะ นะก็เป็นรถหมดสัญญาเช่านะคะของหน่วยงานราชการหรือว่าเอกชนทั่วไปนะคะ ก่อนส่งมอบเราทำสปาให้ทั้งหมดนะคะลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมดทำสปาภายนอกภายในให้ทั้งหมดนะคะ พี่หารุ่นไหนพี่แจ้งกิ๊บมาได้เลย อันนี้เราเริ่มต้นจาก รถ ตอนเดียวนะคะ Isuzu D-Max ตอนเดียวนะคะ พี่ๆขาเป็นเครื่อง 1.9 นะคะนะมีหลังคาแคลิบอยให้แบบนี้เลยปี 20 นะคะ พี่ๆขาปี 20 นะคะ ราคาอยู่ที่ 270,000 บาทนะคะนะซื้อสดไม่มี VAT แล้วนะคะ พี่ๆขาใครที่หารถเข้าบริษัทนะพี่คุ้มนะคะ คุ้มนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ ราคาไม่เกิน 300,000 นะพี่นะคะ แล้วรถเช็คประวัติได้ทุกคันเลย แล้วก็ไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะนะหารถให้ลูกน้องใช้อะพี่เนี่ยตอนเดียวกิมแนะนำเลยนะคะนะอันนี้เป็นกระบะตอนเดียวนะคะพี่ขา Isuzu D-Max ปี 20 ราคาอยู่ที่ 270,000 บาทนะคะ ราคาไม่เกิน 300,000 นะ ซื้อสดไม่มี VAT ด้วยนะคะพี่ขานะคุ้มแน่นอนนะ คุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max ตอนเดียวนะคะพี่ขาเป็นตอนเดียวแล้วก็มีตู้บานสไลด์ให้แบบนี้เลยนะกิฟจะบอกว่าราคาไม่เกิน 200,000 อะราคาอยู่ที่ 189,000 บาทค่ะพี่ 189,000 บาทพี่ซื้อสดไม่มี VAT แล้ว แล้วก็ได้ตู้ทึบบานสไลด์แบบนี้ไปเลยนะคะเขาเป็นบานสไลด์ที่แบบว่าเปิดได้3ด้านนะคะพี่ขาเป็นเปิดได้3ด้านนะใครที่หาแบบนี้อยู่นะคะใครที่หาแบบนี้อยู่นะกิฟมีให้เลือกอยู่ประมาณ 4-5 คันตอนนี้ นะคะเข้ามาเลือกกันได้เลยนะคะพี่ๆขาเข้ามาเลือกกันได้เลยอันนี้เป็นตู้ทึบบานสไลด์นะคะเป็นรถปี 18 นะคะพี่ๆขาเป็นรถปี 18 เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนตอนเดียวของเรานะคะ นะอันนี้เป็นโซนตอนเดียวของเรานั่นเองนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกุ๊บกิ๊บพาเปไว้ด้วยนะพี่ๆขานะคะอ่ะเดี๋ยวกิ๊บพาดูโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นกระบะนะคะเป็นกระบะนะคะอย่างอันนี้ค่ะพี่ก็จะเป็นแคป แคปเกียร์ออโต้นะคะ เป็น Toyota Revo Cab Smart Cab เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะนะเป็นรถปี 20 นะคะพี่ขาเป็นรถปี 20 นะคะ นะราคาอยู่ที่ 389,000 บาทค่ะพี่ซื้อสดไม่มี VAT แล้ว อันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ขาได้เกียร์ออโต้เลยนะคะนะเดี๋ยวกิฟพาดูโซนนี้ด้วยนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนกระบะของเรานั่นเองกิฟจะบอกว่ารถกระบะของกิฟส่วนใหญ่จะมีหลังคาแคลิบอยให้แล้วด้วยนะคะคือพี่ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วอ่ะคือรถพร้อมใช้งานได้เลยมีหลังคาแคลิบอยให้แล้วกันแดดกันฝนกันลมได้เลยนะคะนะอันนี้ก็จะเป็น4ประตูนะพี่ๆขา4ประตู เกียร์ออโต้ตัวเตี้ยแบบนี้เลยนะคะนะรถปี 20 นะคะ รถปี 20 นะคะราคาอยู่ที่ 404,000 บาทค่ะพี่ นะคะ 404,000 บาทก่อนส่งมอบทำสปาให้ทั้งหมดแล้วกิฟจะบอกว่าเนี่ยที่วงแบบนี้เนี่ยแดงๆแบบนี้ค่ะพี่กิฟมีใบเคลมให้นะคะรถมีใบเคลมให้ทุกคันนะพี่จะเอามาเก็บที่กิฟหรือว่าพี่ไปเก็บเองก็ได้เลย นะคะมีใบเคลมให้ทุกคันเลยอันนี้เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ปี 20 นะคะพี่ๆขาได้เป็นหน้าหมูป่าแบบนี้แล้วนะคะได้เป็นหน้าใหม่แบบนี้แล้วนะคะอันนี้คือ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะคะราคาอยู่ที่ 404,000 บาทค่ะพี่นะคะใครที่หาอยู่นะคะพี่ๆขานะ อ่ะแล้วต่อมา อันนี้เป็นแคปนะพี่ขา แคปแล้วจะบอกว่าคันนี้เป็นแคป 4x4 นะคะ แคป 4x4 คันนี้เข้ามาใหม่เลยนะคะพี่ๆขาอันนี้เข้ามาใหม่เลยนะ ราคายังไม่มานะคะนี่ตอนนี้ที่กิฟเห็นก็คือมีอยู่คันเดียวเป็นแคป 4x4 ด้วยนะคะหายากมากๆจะบอกว่ารุ่นนี้หายากมากๆใครที่หาอยู่นะคะพี่ขาเป็น Toyota Revo แคปขับ4อ่ะพี่แคปขับ4แบบนี้เลยนะคะราคายังไม่มานะพี่กดติดตามไว้นะคะหรือว่าแอดบ้านเขียวด้านล่างกิฟมาได้เลยนะคะเดี๋ยวราคามากิฟรีบแจ้งไปตอนนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นเป็นแคปขับ4อ่ะพี่นะคะ นะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นแคป เกียร์ออโต้ปี 20 นะคะราคาอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ 389,000 บาทซื้อสดไม่มี VAT แล้วนะคะกิฟจะบอกว่าคือ ข้อดีก็คือพี่ซื้อสดไม่มี VAT เลยนะคะนะที่ของกิฟรถหมดสัญญาเช่าของกิฟก็คือพี่ซื้อสดไม่มี VAT เลยแล้วก็พี่เช็คประวัติได้เลยนะคะพี่เช็คประวัติได้เลยแล้วก็ไมล์แท้ทุกคันด้วย นะคะพี่ได้ไมล์แท้เลยนะคะพี่ซื้อรถหมดสัญญาเช่าเนี่ยคือพี่ได้ตรงนี้ไปเลยนะคะพี่ขา นะและจะบอกว่าของกิฟคือต้นทางแล้วนะคะต้นทางคือเพื่อที่กระจายไปตามท้องตลาดทั่วไปแล้วนะคะพี่มาที่ต้นทางพี่ก็มาเลือกได้เลยนะมาก่อนได้เลือกก่อนพี่มาต้นทางแล้วพี่ได้เลือกก่อนด้วยนะคะมาก่อนได้เลือกก่อนมาช้าหมดนะคะพี่ขา นะคะอ่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เป็น Toyota Revo 4 ประตู นะเป็น4ประตูเกียร์ออโต้รถปี 19 นะคะเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะพี่ขา นะเป็น4ประตูตัวเตี้ยแบบนี้เลยนะคะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะก่อนส่งมอบเราลอกสติกเกอร์ให้ทั้งหมดนะคะ นะเนี่ยเป็นแบบนี้เลยรถปี 19 นะคะเป็น4ประตูตัวเตี้ยสีเทาแบบนี้สีบรอนซ์เงินแบบนี้ค่ะพี่นะคะราคาอยู่ที่ 428,000 บาทค่ะพี่ 428,000 บาทพี่ได้รุ่นนี้ไปเลยสวยนะคะสวยนะพี่นะคะและจะบอกว่ารถไม่น้อยนะรถไม่หลักหมื่นถึงแสนต้นๆเลยมาก่อนได้เลือกก่อนนะพี่ขานะคะนี่เลย2คันนี้เท่านั้นนะมาก่อนได้ก่อนเลยนะคะ นะ process ที่นี่นะคะคือถ้าพี่ถูกใจคันไหนพี่จองล็อกรถไว้ได้เลยนะคะจองล็อกรถไว้ 5,000 บาทได้เลยแล้วก็ได้สิทธิ์ไว้15 วันแต่ถ้าพี่ไม่ล็อกรถไว้หมดแน่นอนนะคะ <laughs> หมดแน่นอนเพราะว่ารถมาเร็วไปเร็วมากๆนะคะนะใครที่หารุ่นไหนก็แจ้งกิฟมาได้เลยนะคะแจ้งกิฟมาได้เลยนะคะ นะอันนี้ก็จะเป็น ตอนเดียวนะคะพี่ขา Toyota Revo ตอนเดียวนะคะตอนเดียวกิฟจะบอกว่าอันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ นะได้เกียร์ออโต้ไปด้วยตอนเดียวเกียร์ออโต้แล้วจะบอกว่ารุ่นนี้หายากมากๆตอนเดียวเกียร์ออโต้เนี่ย นะรถปี 23 นะคะพี่ขาเป็นรถปี 23 ให้แบบนี้เลยนะคะด้านหลังมี กระบะ liner ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเนี่ยเป็นกระบะ liner ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัว Z Edition นะอันนี้เป็นปี 23 นะตอนเดียวแบบนี้เลยมี2คันเท่านั้นแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ไปด้วยค่ะพี่ขานะคะได้เกียร์ออโต้ไปด้วยนะคะ นี่เลยเป็นแบบนี้เลยก็เข้ามาดูรถกันได้นะคะนะพี่อยากเข้ามาดูรถพี่ติดต่อกิฟมาได้เลยเดี๋ยวกิฟแชร์ location ให้นะ add บ้านเขียวด้านล่างมาได้เลยกิฟแชร์ location ให้นะคะ นะอยากได้รุ่นไหนก็แจ้งกิฟมาได้เลยนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกด Subscribe ให้ช่องกุ๊บกิ๊บพาเปไว้ด้วยนะพี่ๆขานะคะนะอันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งนะคะ <laughs> รถเก๋งของเรานะคะตอนนี้น่าจะเหลือแค่คันเดียวแล้วเนาะ นะเป็น Toyota Altis ปี 20 แบบนี้เลยนะคะ Toyota Altis ปี 20 แบบนี้เลยนะคะ นะได้ปี 20 ไปแล้วก็ได้เป็นสีฟ้าสีแบบเทาๆฟ้าๆแบบเนี้ย นะคะ ราคาอยู่ที่อันนี้เป็นเครื่อง 1.1.8 ไหม นะเครื่อง 1.8 ไหมราคาอยู่ที่ 475,000 บาทค่ะพี่ 475,000 บาทพี่ซื้อสดไม่มีแวตแล้วนะคะ นะอันนี้คือรถเก๋งนะคะ นะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นกระบะเหมือนกันนะพี่ๆขาโซนนี้ก็จะเป็นกระบะเหมือนกันนะคะนะก็ก่อนส่งมอบเราทำสปาให้ทั้งหมดเลยแล้วก็ลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมดพี่เอาไปติดโลโก้บริษัทพี่ได้เลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะมี Isuzu D-Max ตอนเดียวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เป็นสีนี้นะคะสีเทาแบบนี้เลยแล้วตอนนี้คือมีคันเดียวด้วยนะ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ขา เป็นแบบนี้เลยนะคะ รถปี 20 นะคะพี่ๆขาเป็นรถปี 20 นะคะ นะก็ ตอนเดียวแบบนี้เลยสีเทาแบบนี้เลย มีคันเดียวเท่านั้นนะคะมีคันเดียวเท่านั้นก็ถ้าพี่สนใจก็แจ้งกิฟมาได้เลยนะคะติดต่อกิฟมาได้เลยนะเป็น Isuzu D-Max สีเทาแบบนี้เลยนะสีเทาแบบนี้เลย นะคะนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนกระบะของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนกระบะของเราเดี๋ยวกิฟพาไปดู ในโกดังของเราอีกนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกโกดังนะกิฟอยู่ที่ข้างไบเทคบางนานะพี่ๆขากิฟอยู่ข้างไบเทคบางนานะคะนะพี่อยากได้รุ่นไหนพี่ก็ ติดต่อกิฟมาได้เลยนะคะแจ้งกิฟมาได้เลยนะคะ นะก็อันนี้ก็จะเป็นโซนในโกดังของเรานั่นเองนะคะมีทุกรุ่นให้เลือกนะคะมีทุกรุ่นให้เลือกเลยนะคะ นะอยากได้รุ่นไหนก็ แจ้งกิฟมาได้เลยนะคะแจ้งกิฟมาได้เลยนะคะมีทุกรุ่นให้เลือกจริงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นรถใช้งานรถครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เราเตรียมส่งมอบแล้ว เนี่ยค่ะพี่เมื่อกี้กิฟให้เห็นแบบเรียวๆเลยนะ เรียวๆก่อนแล้วพอส่งมอบเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นะ ส่งมอบก็เนี่ยเงาวับแบบเนี้ยเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็คือเราทำสปาให้ทั้งหมดแล้วทั้งภายนอกภายในลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมดแล้วนะคะก่อนส่งมอบเราทำแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ใหม่กริปแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมด นะคะนี่อันนี้ก็คือรถเตรียมส่งมอบแล้วนะคะอันนี้คือรถเตรียมส่งมอบแล้วนะคะนะโซนนี้ก็เตรียมส่งมอบแล้วเหมือนกันนะคะเตรียมส่งมอบแล้วเหมือนกันนะคะก็อยากได้รุ่นไหนก็แจ้งกิฟมาได้เลยนะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า Toyota Revo โตโยต้ารีโวเป็น cab นะพี่ๆขา เป็น cab ให้แบบนี้เลยสีเทาให้แบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้เราทำสปาให้แล้วนะคะเราทำสปาให้แล้วนะคะ นะอ่ะเดี๋ยวพาดูโซนนี้อีกนะคะโซนนี้ นะคะใครสนใจ รถครอบครัวก็มีนะคะ รถครอบครัวรถ7ที่นั่งก็มีนะคะพี่ๆขาเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้เลย นะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น Toyota Fortuner นะคะนี่ได้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ <laughs> นะ Toyota Fortuner นะคะนะอันนี้เป็นปี 21 ปี 21 จด 22 แบบนี้นะคะเป็น 2.4V นะคะพี่ๆขา 2.4V นะคะ นะสวยไหมเนี่ยค่ะให้ดูรอบคันแบบนี้เลยนะใครสนใจติดต่อกิฟมาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ นะเป็น 2.4V Fortuner แบบนี้นะคะรถปี 21 จด 22 นะพี่ๆขาราคาอยู่ที่ 958,000 บาทค่ะพี่ 958,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้เลยพี่ซื้อสดไม่มีแวตแล้ว นะคะและจะบอกว่าเลขไมล์นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 40,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะพี่ นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นนะพี่ขาเข้ามาดูรถกันได้นะคะเข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะอ่ะโซนนี้ก็จะเป็นรถ โตโยต้าแคมรี่นะคะ นะเป็นรถเก๋งโซนรถเก๋งของเรานั่นเองนะคะเป็นโตโยต้าแคมรี่แล้วก็มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเลยนะคะนี่ค่ะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำเลยนะเข้ามาเลือกกันได้เลยนะคะเข้ามาเลือกกันได้เลยมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะพี่ๆขามาก่อนได้เลือกก่อนนะคะนี่ค่ะ นะ มีทุกรุ่นให้เลือกจริงๆนะมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะครบจบในที่เดียวเลยพี่ไม่ต้องไปไหนแล้วนะคะนะมีทุกรุ่นให้เลือกจริงๆนะคะพี่ๆขานะก็ อันนี้ก็จะเป็น พวก รถครอบครัว VIP เนาะ เป็นรถครอบครัว VIP แบบนี้เลยนะ Toyota Majesty นะคะ Toyota Majesty แล้วก็ Hyundai ก็มีนะคะใครที่หาอยู่นะคะนะก็ภายในก็จะเป็นเบาะแบบว่า VIP เลยนะคะ นะ เนี่ยค่ะก็มีให้เลือกเหมือนกันแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นรถยุโรปนะคะพี่ๆขาเป็นรถเบนซ์ของเรานั่นเองนะคะเป็นรถเบนซ์ของเรานั่นเองนะคะนะมี2คันให้เลือกเลย มี2คันให้เลือกนะคะก็จะมี GLC 250เนี่ยเป็นแบบนี้เลย นะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นทรงคูเป้เนาะใช่ไหมเป็นทรงคูเป้แล้วก็เป็นรถทรงซีดานรถเก๋งซีดานแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะใครที่หาอยู่นะคะใครที่หาอยู่ก็ติดต่อกิฟมาได้เลยนะคะ 0945394932 ค่ะ 0945394932 นะคะอยากได้รุ่นไหนแจ้งกิฟมาได้เลยติดต่อกิฟมาได้เลยด้านล่างมาได้เลยนะกิฟแชร์ location ให้กิฟส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้เข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะมีทุกรุ่นให้เลือกนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ นะรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลหรือว่า rdd Car Center นั่นเองนะคะพี่เช็คประวัติได้เลยไมล์แท้แล้วก็ซื้อสดไม่มี VAT นะคะพี่ๆขา ซื้อสดไม่มี VAT เลยคุ้มแน่นอนนะคะคุ้มแน่นอนก็วันนี้กิ๊บขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ